อันนี้นะคะ Let it snow นะคะ อันนี้คือร้านบิงซูนะคะ ที่พี่อีฟมาทาน มันเป็นแบบบิงซูเห็นบ้านมันจะมีอันเล็กๆอ่ะ เขาบอกเป็นบิงซู small นะ ราคาเสียไป 89 บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบิงซู small มันจะหน้าตาเป็นยังไงดูแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้บิงซูราคา 89 บาทแล้วนะคะ ก็นี่นะ มีไอเนี้ย 1 2 3 4 5 6 6 ลูกค่ะเมลอน อันนี้มันนิ่มอ่ะ จะบอกว่า อันนี้นะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่พี่อีฟกินบิงซูนะคะ ไปอยู่ไหนมาเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ กินแล้วนะ โอ้โห เย็นมาก ตื่นเลยอ่ะ มันเย็นค่ะ ไม่ใช่แล้วนะ มันเย็น ก็อร่อยดีอ่ะ มันก็เหมือนอันนี้มันเหมือนนมอ่ะ แล้วก็มีนมราดนะ 89 บาทนะอันนี้ นี่ค่ะ สิ่งที่พี่อีฟต้องการก็คือกินเมลอนนี่แหละ เฮ้ย ด้านในก็ไม่มีอะไรนะ มีแต่นม ตรงนี้เป็นเมลอนนะ มันเย็นอ่ะ มันต้องเป่านิดนึง มันเย็น มันเย็นจริงๆอ่ะ เย็นมากเลย มันก็ คือก็เฉยๆอ่ะ ทำกินเองได้ที่บ้านนะ แต่ถ้าใครอยากจะลองกินก็ลองซื้อกินดู เพราะมันไม่แตกต่างอะไรมาก เพราะแค่มีเมลอนหั่นชิ้นใช่ไหม แล้วก็บิงซูนม แล้วก็นมราด นี่พี่พูดนี่พี่ก็ไม่เกรงใจคนเขาขายเลยนะ มีคนขายคน เสียงดังจนเขาแบบหืม <laughs> ขำๆนะขำๆ อ่ะ กินต่อเลย